เฮายังบ่ทันเอามาใส่ เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน สำหรับวันนี้ข้อยก็ขึ้นมาอยู่เทิงไฮ่คือตอนนี้ก็นั่งอยู่เทียงไฮ่เนาะ ขึ้นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่แหละเนาะ บ่มีเวียกทางอื่น บ่ได้เข้าป่าเข้าห้วยก็ขึ้นไฮ่นี่แหละ เว้าเริ่มแล้วนี่เฮาบ่ค่อยได้อยู่บ้านปานใด ยกเว้นแต่ช่วงเฮาเจ็บเฮาไข้หรือว่าช่วงที่ฝนตก เฮาจึงอยู่บ้าน ถ้าว่าช่วงอากาศแดดเนี่ยก็ ไปไร่ไปสวนไปอันนี้ไปอันนั้นแต่ละวัน แล้วสำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังเวียกมากมายเนาะสิ ขึ้นมาเฮ็ดเวียกแถวไร่นี่แหละแถว หนองปลาเนาะมาเบิ่งผักที่เฮาปลูกข้างก่อน ว่ามันเกิดขึ้นหรือบ่เนาะ เฮาโยนแกบลงแล้วในหนอง น้ำก็เหลือน้อยหนึ่ง คือหนึ่งน้ำบ่มานี่ น้ำในหนองนี่บกลงทุกคนสังเกตเบิ่งครับ มันลงได้คือป้ายแล้ว เฮาสิแกะ อันผ้าบัดอันนี้ก่อน แล้วไปแกะตัวนั้นอีก เราแกะครั้งนี้นี่เราเก็บเมียนเลย ถึงว่าฝนตกอีกครั้งต่อไปเราก็จะบ่ปก อันนี้ก็ผ้าบัตรของพี่เดส่งมาให้ ก็มีหลายพื้นที่เพิ่นส่งมา เรายังบ่ทันเอามาใส่ เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้เข้าป่าเข้าห้วยออกไปนอน ก็บ่ทันใช้แต่ตัวนี้เราใส่ไปก่อน ดึงออกผ้าห่มอันนี้อีก ผ้าห่มนี่เปียก โอ้ ตัวนี้นี่ มันถึกเต่ง ผักกาด ผักนี่บ่งามเพราะว่าฝนตกแห้ง เฮ็ดให้ผักมันเป็นจังซี่ ก็มีบางอันนี่ หากมันเปื่อยตายย้อนย้อนฝนตกหนัก แต่เราก็ต้องปลูกเพราะว่าบ่มีผักสิกิน นี่นี่ทุกคนเบิ่งนี่ บางต้นนี่ตาย มันเปื่อย อืมเอาไปตากไว้ผ้าห่ม ตากไว้อยู่นี่ แพนี่ครับตากเบื้องนี้อีก เอายางตากเครื่องกลาง เพราะว่าตัวนี้มันบ่หนัก ตัวหนักนี่ตากเบื้องเสาเนาะเสาเบื้องนี้กับ เสาเบื้องนั้น ให้ผักมันได้ตากแดด ส่วนหลายนี่เราบังไว้ ฝนตกตลอด มื้อนี้มีแดดส่องมา ให้มันตากแดดแน่
Đồng cả trên xay hoặc đạo ê giọng một bom
อันนี้แม่นขี้ไก่ ที่เราเอามาตั้งแต่โดนแล้วมาไว้อยู่นี่ เราสิมาใส่ใส่ผักกาดที่เราปลูกไว้ บ่มีฝุ่นอย่างอื่น ขี้ไก่นี่งามสุด ถ้าว่าเราใส่ใส่ผักอิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่ามันมี อิหยังแหละ แมงอิหยังละโตน้อยๆจักแมงอิหยังเขาเอิ้นว่า แมงที่มันมักอยู่ในโตมาตัวน้อยๆตัวดำๆข้อยก็บ่รู้จักเขาเอิ้นว่าแมงอิหยัง
Mẹ mặt
แมงมัดตัวใหญ่แมงมัดตัวใหญ่
cả phải
อันนี้ตัวน้อยตัวดำๆลักษณะคือเห่า เห่าที่มันจับในผมเห่าแบบนั้น ใส่ช่วงแดด ตอนแรกก็ฝนตกอีก ปกติถ้าว่า ฝนบ่ตกนี่ใส่ช่วงแลงๆจะน้อย แล้วจึงเอาน้ำมาหด แต่ตอนแรกนี่ฝนตกก็เลยใส่แต่ตอนเที่ยงอันนี้ใส่ไว้ จงไว้อีก เอาใส่ส่ำนี้ไปก่อน ขี้ไก่ที่เราเอาออกจากโลก ดินอันนี้แข็ง ดินเหลืองเนาะ ดินที่เราขุดออกจากหนองนี่แหละ บ่แม่นดินดำถ้าว่าดินดำนี่งามอยู่ เป็นหยังล่ะ
Để giờ thôi trời.
ยังไปเบิ่งว่าไก่มัน ตอดหรือยัง โอ้มันแล่น บ่ฮู้ว่าแม่นอิหยัง มันแล่นหนีตลอด คันบ่แม่นแมงโยะนี่แม่นกบ พุ่นพุ่น แม่นอีหลี เครียด เครียดแล้วมันได้ตอดครับ ปล่อยให้มันกินซะ
Hari dia tiap hau he.
เฮาบ่ได้จูดนานผักอันนี้ แม้แต่เฮาขุดดินแล้วก็ แปลงเป็นนานปลูกเลย แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดตอนเฮาเรียนอยู่ชนเผ่า บ่ได้จูดคือกัน แต่ว่าอยู่ในโรงเรียนชนเผ่าหั้นมันมีน้ำเงี้ยวเฮาตักเอามาหด ผักในงามสุดได้เฮาหดกับน้ำเงี้ยว ใส่ใส่ต้นมันเลย ใส่ฝุ่นไว้ก่อน เมื่อผักมันขึ้นเราจึงคอยจีมอีก
แย่ยอกเดียว
นานพักเนี่ยเราบ่ได้ขุดมันเพียง แบบนี้นี่ฝุ่นมันไล่ออกทางอื่นถ้าว่าฝนตกตอนแรงนี่ เครื่องกลางมันนอน แดดสวงหน้าฝนแบบนี้นี่แดดแบบ แดดเจ็บๆเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้ตากแดดช่วงหน้าฝนแบบนี้ ใส่นานในนี้แหละเราไปใส่นานที่เราเบี้ยหั่นอีก ตัวนั้นเนี่ยเราลกให้ห่างๆแล้วก็ใส่ฝุ่นอันนี้ไปเลย ตัวนี้นี่เราโหยใส่เลยเพราะว่าต้นมันหลาย นี่ให้แม่โหยใส่ ฝุ่นนี่บ่พอต้องได้ไปเอาอีก โหใส่เมื่อมันขยายมันใหญ่เราก็ลกเอาไปกิน จงไว้ให้มันห่างอีกแล้วจึงคอยเอาฝุ่นมาใส่ใหม่ หน้านี้นี่แม่ได้จูด ถ้าว่าเราได้จูดนี่ ดินมันก็ไคแน่มันงาม ดีแท้นี่เราใส่ฝุ่นหลายนี่งาม ประเภทผักกาดนี่ บ่ว่าแต่ผักกาดผักแนวอื่นก็งามสุดถ้าว่าฝุ่นขี้ไก่ ขี้งัวขี้ควายขี้หมูหยังบ่งามปานใดมีแต่ขี้ไก่งามสุด เราเอาอีกฝุ่น มาใส่เพราะว่าบ่พอเมื่อกี้นี่ หมากหุ่งนี่ก็พอดีเก็บเอาไปกิน เราสิเก็บหน่วยหนึ่งเลือกเบิ่งหน่วยใหญ่สุด หลายหน่วยเด้ มันมีมาก เราปลูกนี่หลายต้นเหลือแต่ต้นเดียวนี่แหละ มีมาก ก็ขอให้ต้นนี้ บ่ตายอีก นี่ สามสี่ต้นตายเบิด แล้วก็ มันมีมากมันก็เน่าเปื่อยเบิด แม้แต่ต้นนี้แหละ ได้รับผล เราได้เก็บหมากมันไปกิน สิเลือกเบิ่งหน่วยใหญ่ นี่หน่วยใหญ่นี่ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ พอดีเอาไปตำส้ม โอ้บ่ถึงได้นี่ สิหาไม้ได้มา แหย่ สิเอาเสียมอันนี้ แหย่ แล้วก็สิเอากระพานี่โตง วิธีเก็บเพราะว่ามันอยู่สูง ต้องเฮ็ดวิธีนี้เอา เรียบร้อย เฮาใส่ฝุ่นใส่ผักกาดก็แล้ว มันแต่เฮาสิ พากันกลับบ้าน เวียกของเฮาก็เบิดแต่ส่ำนี้แหละ เพราะว่าหญ้าไร่เฮาก็บ่ได้เสียใกล้สิเก็บสิเกี่ยวแล้ว ต้นเดือนสิบนี่เฮา เก็บเกี่ยวแล้วทุกๆปี ต้นเดือนสิบหรือว่าท้ายเดือนเก้า เฮาได้เก็บได้เกี่ยวแล้วข้าวไร่ ตอนนี้พวกเฮาก็มาฮอดเฮือนแล้ว ให้เมียเฮ็ดอาหารเที่ยง บ่ได้อิหยังทุกคนเอ้ย จักสิเฮ็ดอิหยังกินตอนเที่ยงวันนี้ ตอนนี้นี่ก็บ่ได้แดดแต่ว่าเฮาปรับถูกส่ำเก่า อันนี้เนี่ยเราสามารถถ่ายได้อีกในเรือนครัว ครั้งก่อนนี่ย้อนเราปรับบ่ถูกก็เลยเฮ็ดให้มันมืดเนาะ เดี๋ยวนี้นี่ คือเก่าแล้วบัดนี้ใส่กล้องก็ถ่ายได้ในเรือนครัว แกงมักอึใส่ซี้นแห้ง บ่ได้เมนูหยังพี่น้องเอ้ย ใส่ผักหอมสุดท้าย ใส่น้ำไว้ เวลาเราปาดเปลือกมัน เพราะว่ามันมียาง มันบ่อยากเข้าปานใดแหละ เนื้อมะฮุ่งนี่เนื้อแข็งๆบ่คือหมากแตงเนื้ออ่อน แต่ตามเราสังเกตเบิ่งนี่ เราตำมะฮุ่งมันคือสิบ่แซ่บปานใดบ่คือตำหมากแตงนี่แซ่บ มะฮุ่งถ้าว่ามีแบบ เครื่องปรุงครบก็แซ่บ แต่ว่าของเราบ่มี มันน่าจะบ่แซ่บปานใด ใส่เกลือ เอามือแล้วแหละ คัน ให้มันอ่อน แต่ว่าเขาเฮ็ดขายนี่เขาบ่ได้เฮ็ดดอกแนวนี้ ถ้าว่าเราขูดแล้วเอาไปคั้นนี่โอ้ใช้เวลาโดน ฮะเมื่อเราใส่ เกลือนี่มันอ่อนดี เราคั้นแล้วนะเราสิปั้นน้ำมันทิ้ม หมักเผ็ด ใส่ค่อนข้างเผ็ด ผักเทียม ส่วนเกลือนี่เราจะบ่ใส่เพราะว่าเราใส่แล้วส่วนเราคั้นบางทีนี่ ใส่แต่แป้งนัว
นอกนอกบ่เอา ต้องเป็นไร
ใส่มะเกียงเอา มะเกียงส้ม ช่วงนี้นี่มักนาวนี่เบิดแล้ว เจ้าเก็บเบิด มักนาวก็มีแต่บางส่วน ใส่ปลาแดก ขวดใหม่ ใส่ค่อนข้างหลายเด้ น้ำปลาก็มีนี่ ใส่น้ำปลาหน่อยนึง น้ำปลานี่เอาใส่ใส่ แกงใส่หยังก็แซ่บดีหอมดีได้น้ำปลา ของเวียด แต่ว่าน้ำปลารุ่นนี้นี่แซ่บ ราคาก็ค่อนข้างแพงน้ำปลารุ่นนี้ ก็มีน้ำปลาเวียดแบบว่าขวดใหญ่กว่านี้ แต่ราคาลดเลย ตัวนี้นี่ขวดน้อยแต่ว่าราคาแพง เรียบร้อย ใส่มะฮุ่งและบาทนี้ ตำมะฮุ่งก็เป็นจังซี่แหละ
กระเต่าอันไหนเลยนะเต่าโอ้ย คลาเร็วเดาจ้า ยังเป็นเขตอินเดียนะ
ตอนเที่ยงวันนี้นี่ได้เมนู ประเทศอินเดีย อินเดียนี่มักกินขนาดเมนูแบบสีเหลืองแบบนี้ หมากอึสุกก็เป็นจังซี่แหละ
นี่เขาไปเอวนะ มาดักกระโดดนี่ อันนี้ เปรียบใช้ใช้อย่างบ้านี่
ได้แต่ซองเมนูนี้ เราสิลงไปกินข้าวอยู่กลางเฮือน อยู่นี่มันฮ้อนแน่อยู่หันมันเย็นดี ตอนนี้พวกเราก็ลงมาอยู่กลาง เฮือนแล้วกินข้าวอยู่ถึงเตียง เอามามามา มากินข้าวเที่ยงนำกัน ลองส้มตำก่อน บ่มีผักบง ผักบงเขาปลูกในแคมนองหั่นมันก็ บ่ขยายปานใด มีบางยอดมันขยายปลามันกัดกิน ผักหอมมน ของกินอินเดีย
ก็เราก็นั้นงอกก็เกิด จ้างนอกเป็นตาราง ที่ออกมาจากงาน
รสชาติค่อนข้างหวานหน่อยนึง
Chả bersih tama mereka cakap.